พี่น้อง200กว่าท่านนะครับในขณะนี้นะครับ คือว่าเรามาหาข้อสรุปในการพูดคุย นะครับมาหาข้อสรุปในการแจ้งข่าว นะครับตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผมได้ทักทายพี่น้องอีกในไลน์หนึ่งแล้ว เกี่ยวกับการ ที่ทางเจ้าภาพ นะครับเพิ่นก็ได้เลื่อนงาน บ่ว่าสิเป็นในวันที่1นะครับอยู่ที่กันทรม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันที่5อยู่ที่หนองคายแล้วก็ ในวันที่30ที่อยู่ งานมินิคอนเสิร์ตเนาะ แล้วก็วันที่29ของเรานี่พี่น้องครับ เพิ่งหาข้อสรุปกันได้ช่วงค่ำนี้กับลูกๆกับทีมงาน ท่านดานะครับ DA นะครับนี่ครับ ข่าวสารมาบอกว่า1พฤศจิกาเลื่อนเป็น2มกราครับ69คุณแมวโมครับขอบคุณคุณเมธขอบคุณคุณดานะครับ ก็สรุปแล้วเราก็ได้ เลื่อน นะครับ ใช้คำว่าเฮาสิใช้คำว่ายกเลิกก็ได้เนาะพี่น้อง เลื่อน ทั้ง4งานเลย พี่น้องครับ เลื่อนทั้ง4งานเลยเด้อ นะครับแจ้งข่าวแปลงสำหรับวันที่29ที่จะถึงนะครับผมก็ได้พูดคุยกับลูกๆแล้วเพราะว่าในความพร้อมใน การแสดงในองค์ประกอบ ต่างๆที่จะมาทำการแสดงเนื่องด้วย นะครับก็ได้โทรประสานงานหลายฝ่ายแล้ว นะครับ ก็ทีแรกเราก็คิดว่าแนวทางปฏิบัติเราจะไม่เป็นปัญหาหรือไม่เป็นความเขาเรียกว่า ทำให้ ขออนุญาตบัตรคำครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแบบนี้พี่น้องครับโดยสถานการณ์เด้อเราปรับตามสถานการณ์ มื้อนี้ก็พูดคุยกับลูกกับเต้าแล้ว นะครับ ก็ถือเป็นสิ่งที่ คิดแล้วก็ตระหนักมากครับ ในส่วนของ เรื่องที่คิดมากที่สุดก็คือเรื่อง ลูกๆที่ อยู่ด้วยกันเขาจะไปจะเดินทางกันยังไง ในช่วงที่เขาหยุด ช่วงที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยการซ้อมการเตรียมความพร้อม ลูกก็ให้ถือว่าความร่วมมือกันมากทุกคนเลย เกือบ 100% เพื่อเขาต้องการที่จะออกงานให้ได้ นะครับเพื่อจะ สร้างผลงานตัวเอง สู่สายหูสายตาพี่น้องประชาชน นะครับ FC แฟนคลับหรือท่านเจ้าภาพ แต่ด้วยเหตุการณ์เนาะเราก็ต้องเข้าใจว่าด้วยสถานการณ์ ในขณะนี้ที่ หลายๆพื้นที่ก็ยัง ไม่กล้า ที่จะ ทำการแสดงก่อน เราก็ต้องปรับ นะครับปรับ ให้เข้ากับสภาวะหรือสถานะ นะครับสภาวะในขณะนี้ก็คือเราก็นะครับในนามของผู้นำคือกันพี่น้องครับผมก็ ตระหนักหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะ ครับ นะครับ บอกได้เลยครับลูกๆทุกคนนะตอนนี้ถ้าใช้คำว่าวันที่29แสดงได้ปกติ เขาก็ยังอยู่นะครับแม้กระทั่งงานไหนที่จะยกเลิกก็ช่างแต่29เขาก็ยังอยู่ นะครับ แต่ทีนี้เวลามันล่วงเลยมาพี่น้องครับ หลายสิ่งหลายอย่างก็ด้วย สถานการณ์ที่เรารอความชัดเจนจากหลายๆฝ่าย มันก็ทำให้เวลาเราเสียไปแต่ละวัน ถ้าไลฟ์สด ถ้ามาแล้ว ถ้ามาทำการแสดงแล้วบ่ให้ได้พี่น้องโฟกัสประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องไลฟ์สด เรื่องการโปรโมทพี่น้องต้องเข้าใจว่า ถ้าเราโชว์ไปโปรโมทไม่ได้ เราจะทำไปให้ใครเห็นล่ะครับ นะครับพี่น้องครับ ต้องเข้าใจเนาะ ถ้าเราได้ไลฟ์สดที่เขาบอกว่าไลฟ์สดชมฟรี ได้เห็นทั่วโลกทั่วประเทศเนี่ย มันก็เป็นคำว่าขายโปรไฟล์ มันก็สามารถสิขายได้ แต่ตอนนี้ถ้าเราเล่นไปไม่รู้ว่าเราจะโฆษณาโปรโมทไปช่องทางไหนการไลฟ์สดเราก็ไลฟ์ไม่ได้ ไลฟ์เฉพาะกลุ่มก็ดูแต่ในกลุ่มก็กลุ่ม มุมของเรา ถ้าจะโปรโมทไปเข้าเล่น นะครับไม่เหมือนกับวงที่เขาเล่นไปเขาเคยเล่นแล้วเขาโชว์ได้หลายงานแล้วเขาสามารถจะเล่นเพื่อจะให้ นะครับเล่นเพื่อจะให้เอางานเจ้าภาพให้จบ นะครับจริงๆแล้ว ผมก็พูดเหมือนเดิมแหละว่า มันภายใน 2-3 วันนี้เราจะรู้ชัดเจนว่าใครจะเล่นได้ 100% ใครจะหยุดได้ 100% นะครับมื้อนี้จังมาอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับจากใจจริงครับผมบ่มีเจตนาที่อยากเลื่อนหรืออยาก ยกเลิกอันใดยังอยากโชว์ผลงานครับ